มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าสั่งด่วนนะคะ ปีนี้งดจัดตรุษจีน เยาวราช วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลาว่าการกทม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมเปิดเผยนะคะว่า ที่ผ่านมาในช่วงวันตรุษจีนของทุกปี สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์จะร่วมกับคณะกรรมการจัดงานตรุษจีนเยาวราชผู้ประกอบการและก็ประชาชนในพื้นที่ เขตสัมพันธวงศ์จัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปีค่ะ แต่ว่าเนื่องจากปีนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลง อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนที่เสี่ยงต่อการแพร่ของโควิดนะคะ ในกลุ่มคนจำนวนมาก ดังนั้นจึงยกเลิกการจัดงานตรุษจีนเยาวราชในปีนี้ เพื่อเป็นการป้องกันและก็ควบคุมไม่ให้มีการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ